นะเราทุกคนก็ เห็นแก่ตัวนะทุกเรื่องเห็นได้หมดอะ ก็ ความจริงนางเอาพัดเนี่ยพัดสามีปฏิบัติอยู่ก็ไปยืนบังไม่ให้สามีเห็นนะ แล้วก็ พูดเบาๆนิมนต์ไปข้างหน้ากลัวสามีจะได้ยิน พระศาสดาก็ ยืนนิ่งแล้วสั่นศีรษะแสดงอาการว่า ไม่เสด็จไป นางเห็นอาการเช่นนั้น ก็เกิดขำนะ หัวล่อขึ้นโดยเสียงดัง สามีก็ได้ยินเสียงภรรยาหัวเราะหันมามอง ก็เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จ ยืนประทับอยู่ บิณฑบาตอยู่ เขาก็รู้เลย ก็กล่าวว่า นางหญิงถอยพระสมณะโคดมมายืนตรงหน้า เจ้าทำไมไม่บอกเราเจ้าทำกรรมอันหนักหนอ แล้วถืออาหารที่ เขา บริโภคไปแล้วเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง เดินไป เฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วกล่าวว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าถวายทาน5 ครั้ง ขอพระองค์อย่าได้คิดว่า อาหารนี้ เป็นอาหารอันส่วนอัน เป็นอาหารที่เหลือเลย ขอพระองค์จงทรงรับอาหารนี้เถิด อันนี้ก็เป็นความศรัทธาของเขา ความ เลื่อมใสของเขาความเชื่อของเขา คนเรานี่ มีศรัทธาแล้วก็ทำบุญได้ทุกอย่างเพราะว่าเชื่อว่า บุญที่ทำนั้นจะให้ประโยชน์แก่เรา พระผู้มีพระเจ้าตรัสว่าพราหมณ์ ส่วนอันเลิศก็ดี ภัตคืออาหารที่ท่านแบ่งครึ่งบริโภคแล้วก็ดี เป็นของ สมควร แก่เราทั้งนั้น แม้ก้อนภัตคือก้อนอาหารที่เป็นเดนเป็นของสมควรแก่เราเหมือนกัน พราหมณ์ เพราะพวกเราเป็น ผู้อาศัยอาหารที่ผู้อื่นเลี้ยงชีพ เป็นเช่นกับพวกเปรต เปรตจำพวกหนึ่งเรียกว่าปรทัตตูปชีวี เปรตที่มีชีวิตอยู่ ได้โดยอาศัย บุญที่ผู้อื่นเขาอุทิศให้ เปรตจำพวกนี้เราเคยเป็นมาแน่นอนเราได้เคยเป็นมาแล้วแน่นอนในวัฏสงสารนี้ เวลาตายเป็นเปรตพวกนี้ต้องมาหาญาติ รอว่าญาติ ทำบุญไหม อุทิศให้ไหมจะได้อนุโมทนา พ้นจากความเป็นเปรตไปพระผู้มีพระเจ้ากล่าวต่อว่าภิกษุ ผู้อาศัยอาหารที่บุคคลอื่นให้เลี้ยงชีพได้ก้อนภัต คือก้อนอาหารอันใดจากส่วนที่เลิศ ก็ตาม จากส่วนปานกลางก็ตาม จากส่วนที่เหลือก็ตามภิกษุนั้นเป็นผู้ไม่ควรเพื่อชม ก้อนภัตนั้น และไม่เป็นผู้ติเตียนแล้วขบฉันก้อนภัตนั้น ธีรชนทั้งหลาย ย่อมสรรเสริญแม้ซึ่งภิกษุนั้นว่าเป็นมุนี พุทธเจ้ากล่าว คุณสมบัติ ของมุนีนะ ผู้สงบ กิเลสหรือสงบทุจริตทางกายวาจาใจได้แล้วหรือภิกษุผู้เที่ยวขออาหารนะ ว่าจะต้องมีคุณสมบัติอย่างนี้คือจะได้ก้อนอาหารได้อาหารที่เลิศที่ปานกลางที่เลว ก็ไม่ชมและก็ไม่ติเตียน ก้อนอาหารนั้นคือไม่มีความโลภและไม่มีความโกรธ นั่นแหละบุคคลที่มีคุณธรรมเหล่านั้น สมควรเรียกว่ามุนี พราหมณ์ก็ถามว่าบุคคลเช่นไรควรเรียกว่าเป็นภิกษุ เขาก็ ยังสงสัยอยู่ ว่า บุคคลเช่นไรจะควรเรียกว่าเป็นภิกษุ มุนีก็ทราบแล้ว ว่าผู้มีคุณสมบัติอย่างนั้นแหละคือละความโลภความโกรธได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงกล่าวคาถา ซึ่งเป็นวิปัสสนาอารมณ์ กรรมฐาน ให้แก่พราหมณ์ทั้งสามีภรรยา โดยกล่าวยกเอานามรูปมาว่า ความยึดถือในนามรูปว่าเป็นของของเรา ไม่มีแก่ผู้ใดโดยประการทั้งปวง อันหนึ่งผู้ใดไม่เศร้าโศกเพราะนามรูปนั้นไม่มีอยู่ ผู้นั้นแล เราเรียกว่าภิกษุ กล่าวเป็นคาถา เป็นคำประพันธ์ ที่เราก็รู้จักกันในว่ากลอนฉันนะเราเอาตาม ภาษาบาลีพุทธเจ้าเป็นมหากวีใหญ่ แสดงธรรมเนี่ย แสดงได้หลายรูปแบบเป็นร้อยแก้วก็มีเป็นคาถาก็มี ให้อารมณ์กรรมฐานแก่เขาเลยว่า ความยึดถือในนามรูปว่าเป็นของของเรา ไม่มีแก่ผู้ใดโดยประการทั้งปวง พราหมณ์นะ เห็นความยึดถือเลยนะ ว่ามันมีลักษณะจริงๆว่า มันอยู่ในชีวิตของปุถุชนทั่วไปนี่แหละ เป็นความรู้สึก ถ้ามีใส่ชื่อเข้าไปก็เป็นอุปทาน โดยทิฏฐุปาทานก็ได้คือยึดถือโดยความเห็นผิด หรือ ยึดถือโดยโลภะก็ได้ ว่านามรูปเนี่ยเป็นของของเรา อะไรเป็นของเราที่เรายึดถือที่สุด ก็ รูปกาย มหาภูตรูปสี่ธาตุดินน้ำลมไฟ จริงๆเขาเป็น รูปเฉยๆเขาไม่เคยบอกว่าเป็นของของเรา แต่จริงๆเนี่ยเขาบอกว่า เขาเป็นรูปไม่ใช่ของของเราเพราะว่าเขาย่อยยับ แตกสลาย อยู่ตลอดเวลา แต่เพราะมีเหตุปัจจัยอื่นก็ยังดูเหมือนว่ามันยังอยู่คงที่ แล้วก็ธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งซึ่งอยู่อาศัยอยู่ด้วยกันคือนาม ธรรมชาติที่ไปยึดถือนั่นแหละเป็นส่วนหนึ่งของนาม และก็เป็นธรรมชาติที่น้อมไปรู้อารมณ์ ที่เรายึดถืออยู่เนี่ย ว่าเป็น ของของเรา นี่เป็นภายในนะ โดยประการทั้งปวงเนี่ยไม่มีแก่ผู้ใด ปัญญาเขาเกิด เขาเห็นความจริงว่าสิ่งที่ยึดถือนั้นเป็นเพียงนามรูปเท่านั้นเอง และอันหนึ่งผู้ใดไม่เศร้าโศกเพราะนามรูปนั้นไม่มีอยู่ เมื่อนามรูปที่ยึดถือว่าของเรามันต้องแตกสลาย มันต้องชำรุดทรุดโทรมต้องพินาศ ความยึดถือมันเปลี่ยนนะ มันเปลี่ยนเป็นความเศร้าโศก เป็นความเสียใจ ถ้าหากว่า แขน ที่สมมุติว่าเป็นของเรามันขาดไป ตาที่เป็นสมมุติว่าเป็นของเรามันแตกมันดับไป มีใครไหมจะมีความสุข ไม่เศร้าโศกไม่เสียใจ มีถ้าคนนั้นหมดความยึดถือ เพราะว่าแขนคนอื่นตาคนอื่น ที่แตกดับย่อยยับ ซึ่งเราไม่ได้ยึดถือว่าเป็นอะไรกับเรา เราไม่เกิดความเศร้าโศกเลย ผู้นั้นแลเราเรียกว่าภิกษุ ใคร ที่ หมดความยึดถือในนามรูปได้ทั้งปวง และก็ไม่เศร้าโศก เมื่อไม่มีนามรูป เมื่อนามรูปนั้นมันสิ้นไปมันแตกไปมันสลายไปมันไม่มีมีแล้วก็หายไป ผู้นั้นแหละเราเรียกว่าภิกษุ เป็นพระอรหันต์นะ ภิกษุในที่นี้ ก็หมายถึงพระอรหันต์นั่นเอง แต่ว่า ความยึดถือว่าเป็นของของเราเนี่ย โดยปกติ ไม่มีใครรู้จักอ่ะ มันก็ยึดถือกันมาตลอดวัฏสงสารนะ และความเศร้าโศกที่ ของเราต้องเสียไปอ่ะ นามรูปของเราต้องเสียไป ก็เป็นเรื่องปกติอีกว่าไม่มีใครรู้จัก ว่าอันเนี้ย มันเป็นเหตุให้เราเนี่ยต้องได้ ท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารยาวนานไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีใครรู้เลย และกลับเห็นว่าเป็นเรื่อง ดีงามหรือเป็นเรื่อง ให้ความสุขกับชีวิตถ้าเรามีของเรามากๆ อย่าว่าแต่โลกนี้เลย ให้โลกอื่นได้อีกเราก็เอา เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสเอาไว้ว่า แม้จะให้ภูเขาทองคำใหญ่เท่าภูเขาหิมาลัย แก่บุคคลแต่ละคน คนละสองภูเขายังไม่พอแก่ความต้องการเลย เพราะฉะนั้น ความ ยึดถือว่าเป็นของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ รู้ได้ยากเหลือเกิน และโดยเฉพาะ อารมณ์ที่ความยึดถือมันไป ยึดว่าเป็นของเรา ว่าเป็นนามรูป ก็ยิ่งไม่รู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยึดถือนามรูปกันต่อไปเรื่อยๆพอนามรูปนี้หมดเดี๋ยวเราต้องตายแล้ว ยึดถือไม่ได้ เศร้าโศกเสียใจก็ไปยึดถือนามรูปต่อไปใน ภพต่อๆไป เพราะฉะนั้นไม่สิ้นสุดอะ ความยึดถือว่านามรูปนี้เป็นของเราแล้วก็เศร้าโศกว่า นามรูปของเราสูญไปสิ้นไป ก็จะเกิดต่อไปเรื่อยๆยาวนาน อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นจริงอยู่ในชีวิตและก็ไม่เคยมีใครมาบอก แต่เนี่ยท่านมาบอกเพราะท่านได้เคยเป็นอย่างนี้แล้วก็ได้ เห็นโทษเห็นภัยของความยึดถือ และ ก็ได้เจริญ บารมี30ประการ เพื่ออนุเคราะห์แก่สัตว์โลกให้ได้มาเห็นภัยของอุปาทานขันธ์ห้านะ ขันธ์ห้านี่โดยย่อๆคือนามรูปนะ สี่ขันธ์นะสี่ขันธ์ สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ เวทนาขันธ์แล้วก็วิญญาณขันธ์เนี่ย ถ้าเรียกเป็นนามเพราะว่าน้อมไปสู่อารมณ์เหมือนกัน คือไปรู้อารมณ์ต้องมีอารมณ์แล้วก็ตัวสัญญา ตัวเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยน้อมไปสู่ อารมณ์นั้น นะเช่นภาพสีอย่างเงี้ย ตัวที่ สัญญาเวทนาสังขารวิญญาณอันเนี้ยมันมีลักษณะเหมือนกันว่าน้อมไปสู่อารมณ์ ส่วนรูป เป็นขันธ์ที่ไม่น้อมไปสู่อารมณ์นะ มันเป็นสภาวะที่ ไม่มีการรู้อารมณ์ เช่นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูก32ประการที่ เรารักที่สุดนะ ยึดถือว่าเป็นของเราที่สุด นะผมอยู่บนหัวนี่ ยังของเรานะ ขนอยู่กับตัวยังของเราเนี่ย แต่ถ้ามันหลุดลงไปแล้ว ชักจะไม่เอาละ ไม่ใช่ผมของเราละนะ ฟัน นะ ขน ผมเล็บฟันหนังใช่ไหมยังรวมๆอยู่ ความยึดถือยังยึดมั่นคงแต่พอมันหลุดลงไปแล้วไม่เอาละ แล้วก็อย่างอื่นอีกที่รวมกันอยู่ ในร่างกายนี้เรายึดถือหมด ด้วยความวิปลาส ว่าสวยงาม ว่า ยั่งยืน ว่าเป็นสุขว่าเป็นของเรา เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าจึงจำเป็นต้อง ให้อารมณ์วิปัสสนาเพื่อเขาให้เกิด ปัญญาพิเศษขึ้นมาละความวิปลาส ซึ่งเกิดด้วย ความเห็นผิดและเกิดด้วยโลภะเนี่ย ให้มันหมดสิ้นไป พราหมณ์เนี่ยทำตามนะ พราหมณ์ปัญจักขยทายกเนี่ยทำตาม พร้อมนางพราหมณีนะฟังธรรมแล้วก็ปฏิบัติตามไป ก็ได้บรรลุเป็นพระอนาคามี ละความ โกรธได้และละ ความโลภ ที่ยังท่องเที่ยวไปในกามมาภพเนี่ยละได้สิ้น อันนี้เป็นความ มหัศจรรย์ของ การให้อารมณ์กรรมฐาน ที่เหมาะแก่ บุคคล สำหรับกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าให้มากที่สุด น่าจะเป็นอริยสัจสี่เพราะว่า ในสมัยที่พระองค์ทรงแสดงธรรม ให้แก่ คฤหัสถ์ที่เป็น นอกศาสนาเนี่ย ก็จะแสดงอนุปุพพิกถา ขัดเกลาจิตใจซะก่อนว่า กรรมที่เป็นที่พึ่ง ของชีวิต เบื้องต้นคือการให้ทานสละวัตถุสิ่งของ ให้ประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้อื่น แล้วก็ศีลห้าเป็นต้น แล้วก็ผลของทานของศีลว่า มันให้ผลไปเกิดในสวรรค์ซึ่งมีความสุข มากกว่ามนุษย์มากมาย แต่ความสุขในสวรรค์ ก็ไม่ยั่งยืน รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อายุวรรณะสุขะพละความเป็นใหญ่ อันเป็นทิพย์มันอะ มันก็เป็นเพียง ผลของกรรม สร้างขึ้นมา และตัวจริงของมันนะ ก็คือเป็นเพียงรูป เสียงกลิ่นรส สัมผัส เท่านั้นเอง นะแล้วก็ดับไป มีความสุข อันยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ คือความสุข ในการสิ้น ตัณหานะสิ้นกามตัณหา เรียกว่าเนกขัมมะสุข เป็นความสุขอันยั่งยืนแท้จริงแล้วพระองค์ก็จะแสดงอริยสัจสี่ ส่วนใหญ่จะสำเร็จนะ ตั้งแต่ ที่ ประกาศศาสนาประกาศอริยสัจสี่ ให้ปัญจวัคคีย์แต่ไม่ได้แสดงอนุปุพพิกถานะเพราะว่าบวชแล้วปัญจวัคคีย์บวชแล้ว นะ การ เห็นโทษของ ความสุขในกามนะเขาเห็นอยู่แล้ว แต่เขายังไม่รู้ว่า ความสุข ในนิพพานนะเป็นยังไง ก็แสดงอารมณ์ กรรมฐานคืออริยสัจสี่ ได้แก่แสดงว่า ชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ เราสวดกันทุกเช้าอะนะ แต่มันยังไงมันก็เราเป็นทุกข์ทุกที จริงๆแล้วพุทธเจ้าสำคัญสรุปมา สังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ ท่านไม่ได้บอกว่า เป็นทุกข์ของเราหรือมีตัวเราเป็นทุกข์ท่านบอกว่า อุปาทานขันธ์ห้าขันธ์ห้าที่ไปยึดถือว่าเป็นของเราได้อุปาทานเป็น ตัวเกิด เป็นตัวแก่เป็นตัวเจ็บเป็นตัวตายเป็นตัวเศร้าโศกเสียใจลำไรลำพันธ์นะ เป็นมันทั้งนั้นเลยไม่มีเราหรอก และเหตุที่ไปยึดถือมันอย่างนั้นเพราะตัณหาเป็นเหตุ เมื่อกำหนดรู้อุปาทานขันธ์ห้า ปัญญาสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้น ก็เบื่อหน่ายคลายความเห็นผิดคลายความรัก พระอัญญาโกณฑัญญะก็สำเร็จเป็นพระโสดาบันเห็นพระนิพพาน ให้อารมณ์กรรมฐานนิดเดียวนะไม่ได้ให้มากเลย เราก็สวดธรรมจักรได้ ก็จะเห็นว่า ท่านไม่ได้อธิบายอะไรมากมาย นะเพียงแต่ว่า บอกว่า อุปาทานขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์นะ เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้อะ เพราะเราไม่สนใจเราจะกำหนดทีไรก็ไม่รู้ทุกที นะมันก็เป็นตัวเราสวยตัวเรา สุข เป็นของเราทุกทีนะเพราะว่าปัญญาไม่เกิด แต่ว่าพระอัญญาโกณฑัญญะฟังแล้วเกิดปัญญา เพราะฉะนั้นอริยสัจสี่เนี่ยเป็นสิ่งซึ่งพระพุทธเจ้าแสดงมากโดยเฉพาะให้แก่คฤหัสถ์ทั้งหลาย มาแสดงกับ ยสกุลบุตรก็แสดงอริยสัจ แสดงแก่ มารดาบิดาของ พระยสะ แสดงแก่เพื่อนของพระยสะก็แสดงอริยสัจสี่นะ เป็นสัจจะ แท้จริง อันประเสริฐ เป็นของพระอริยเจ้าไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้ไม่มีใครสามารถจะมา กล่าวว่าที่พระพุทธเจ้าแสดงเนี่ยผิด อุปาทานขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่เคยเป็นทุกข์หรอกมันเป็นสุข มันเที่ยงเนี่ยไม่มีใครกล้าหรือตัณหาเนี่ยมันไม่ได้นำทุกข์มาให้หรอกมันนำความสุขมาให้ไม่มีใครกล้า หรือนิพพานซึ่งเป็นที่ดับตัณหาและดับอุปาทานขันธ์ห้าเนี่ย ไม่มีหรอก โกหกพูดไปเฉยๆไม่มีใครกล้าได้ไม่มีใครกล้ากล่าว คัดค้านได้ หรืออริยมรรคมีองค์8คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะซึ่งเป็นตัวเจตสิกส่วนสังขารขันธ์7ตัว8ตัวเนี่ย ไม่สามารถจะกำจัดกิเลสได้นะไม่มีใครกล้าคัดค้าน เป็นการแสดงความจริงซึ่ง ให้ประโยชน์สูงสุด แก่ผู้ ที่ได้ เห็นความจริงอันนี้ ความจริงอันนี้เป็นความจริงซึ่งมีอยู่ในชีวิต ทุกอริยสัจก็มีอยู่ในชีวิต หรือใครไม่มี คนไม่มีทุกอริยสัจ คือคนที่ไม่ได้เกิดในโลกไหนๆมันก็มีอยู่อุปาทานขันธ์ห้าเป็นผล ตัณหาที่เป็นเหตุให้สร้างอุปาทานขันธ์ห้าก็มีอยู่นะเราก็มีตัณหากันอยู่ตลอด นะ แต่นิโรธนิพพานยังไม่มี เพราะว่า มันมาจากเหตุคือการ ทำอริยมรรคมีองค์8ให้สมบูรณ์ เนี่ยการฟังธรรม ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ส่วนหนึ่งที่เราจะได้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม นะคือปฏิบัติ ไตรสรณาคมศีล สมาธิ ปัญญา ปัญญา ขั้นต้นเนี่ยจะต้องมีปัญญาเกี่ยวกับเรื่องกรรมและผลกรรมเสียก่อน จึงจะ พัฒนาไปเป็นวิปัสสนาปัญญา ถ้าไม่มีความรู้เรื่องกรรมเรื่องผลกรรมมาเป็นพื้นฐานเนี่ย ก็ไม่สามารถจะ เจริญวิปัสสนาปัญญาได้ เพราะฉะนั้น เรื่องของวิปัสสนาปัญญานี้ จึงเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกับเรื่อง ทาน ที่เราทำกัน นะ แต่เป็นเรื่องยากสำหรับการที่จะทำให้ถูกต้องและก็ได้ผลสมบูรณ์แบบ แต่ก็เป็นเรื่องจำเป็นที่ชีวิตเราจะต้อง ขวนขวายศึกษาอยู่กับ เรื่องเหล่านี้ เพราะว่า มันไม่มีในวัฏสงสารที่จะมีใครมาแสดงธรรมให้เราฟัง ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องมีอยู่ตลอด มีธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ตลอด ไม่ใช่อย่างนั้น นานๆก็จะ มาเกิดขึ้นในวัฏสงสาร เราก็เต่าตาบอดตอนนี้โชคดี เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็โชคดี เกิดได้ยินเสียงธรรมะ แล้วพอจะมีศรัทธาแต่อาจจะโชคร้ายก็ได้ ไม่เอา ยังชอบ ที่จะฟังอย่างอื่นดีกว่าชอบที่จะทำอย่างอื่นดีกว่า เพราะว่ามันเป็นความสุขเป็นประโยชน์ของชีวิตที่เห็นทันตาเลย ก็อาจจะเลิก หันหลังให้พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปก็ได้ แต่ทั้งๆที่มีคำสอนอยู่อย่างนี้นี่แหละเวลาที่เราจะให้กับ คำสอนของ พระศาสดา น้อยมาก เมื่อเทียบกับเวลาที่เราให้กับ โลภะโทสะโมหะ เป็นเวลาที่มากมายเหลือเกินเพราะนั้น การพ้นไปจากวัฏสงสารนี่จึงเป็นเรื่องยากที่สุด ในเจละสูตร พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อผ้าหรือศีรษะถูกไฟไหม้แล้ว ควรจะกระทำอย่างไร เราลองคิดไปตามเลยนะเมื่อผ้า ที่เรานุ่งเนี่ยมันถูกไฟไหม้หรือผ้าโพกศีรษะถูกไฟไหม้หรือว่าไฟกำลังไหม้ศีรษะ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อผ้าหรือศีรษะถูกไฟไหม้แล้ว ควรจะกระทำความพอใจความพยายามความอุตสาหะความไม่ย่นย่อความไม่ท้อถอยและสติและสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าเพื่อดับผ้าหรือศีรษะนั้น ถ้าสมมติว่าไฟมันไหม้ห้องเนี้ย ทำไงดีต้องรีบดับไฟ มันจะมาไหม้เรา เป็นเรื่องปกติ ใครๆก็ต้องทำอย่างนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลพึงวางเฉย ไม่ใส่ใจถึงผ้าหรือศีรษะที่ถูกไฟไหม้ แล้วพึงกระทำความพอใจความพยายามความอุตสาหะความไม่ย่นย่อความไม่ท้อถอยสติและสัมปชัญญะ อย่างแรงกล้า เพื่อตรัสรู้อริยสัจสี่ที่ยังไม่ตรัสรู้ตามความเป็นจริง พระเจ้าบอก วางเฉย ไม่สนใจ นะไฟที่กำลังไหม้ตัวจริงอะ แรงกว่านั้นร้อนกว่านั้น ไฟ11กองยังไหม้เรา คือราคะโทสะโมหะเกิดแก่ เจ็บตายเศร้าโศกเสียใจล่ำไรลำพันธ์และไฟในนรกเนี่ยยังเผาอยู่ เราจะต้องไปตกแน่นอน นะถ้ายังเป็นปุถุชน เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปดับ แต่ให้ พิจารณาอริยสัจสี่ ที่ยังไม่ตรัสรู้นะตามความเป็นจริงอริยสัจสี่เป็นไฉนคือทุกอริยสัจ ได้แก่อุปาทานขันธ์ห้า ควรกำหนดรู้ด้วยสัมมาทิฏฐิ นะ รู้อะไรอะรู้ลักษณะ ของนามของรูป รู้ลักษณะสิ่งที่เรารักที่สุดนั่นแหละรักอะไรกันแน่ รักที่เสมอ ไม่มีใครเสมอสูงสุดรักใดเสมอตนไม่มีก็คืออุปาทานขันธ์ห้า ลองดูซิว่ามันเป็นอะไรแน่ กำหนดรู้ ลักษณะของสิ่งที่เรียกว่า ตัวเราอะว่าตัวจริงมันเป็นอุปาทานขันธ์ห้า คือนามและรูปใช่ไหม ทุกขสมุทัยอริยสัจ คือตัณหาต้องละ ยังไงก็ต้องละตัณหา นะ ไม่มีนะ ทาง เจริญตัณหาแล้วจะอยู่เป็นสุขก็ไม่มี ต้องละให้เด็ดขาด ทุกขานิโรธอริยสัจ คือพระนิพพาน ต้องทำให้แจ้ง คือต้องไปสัมผัสให้ได้ด้วย มรรคจิต หรือด้วยอริยมรรคมีองค์8และทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ คืออริยมรรคมีองค์8ควรทำให้เกิดมีหรือควรเจริญได้แก่เจตสิกสิ่งที่ ปรุงแต่งจิตจิตนี่มันอย่างหนึ่งเจตสิกก็อีกอย่างหนึ่ง8ตัวเนี่ยต้องเจริญ ทำให้บริบูรณ์ทำให้เกิดพร้อม คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะอันนี้เป็นฝ่าย ปัญญาสองตัวนะ คือปัญญาเจตสิกที่ กำหนดรู้ทุกข์นั่นแหละ ทุกข์ที่อุปทานขันธ์ห้าเขาเป็นอยู่ตอนนี้ท่านทั้งหลายมีทุกข์อะไรล่ะ ทุกข์นั้นมันอุปทานขันธ์ห้ามันเป็นนะไม่ใช่ตัวเราเป็น ถ้า ปัญญามันไปรู้เข้า มันมีโอกาสเบื่อหน่าย แล้วก็สัมมาสังกัปปะเป็นตัววิตก ยกไปสู่อารมณ์ตามกำลังปัญญาคือละ โลภะโทสะ ละ ความ ยินดีพอใจ ต้องคิดละนะเห็นโทษของกาม แล้วก็ คิดละความโกรธ ความเบียดเบียนเพราะมัน เกิด มาด้วย ความไม่รู้นะ ความไม่รู้ อุปทานขันธ์ห้านั่นแหละ ก็เลยทำให้เกิดความรัก เกิดความโกรธ เมื่อต้อง สูญเสียอุปทานขันธ์ห้าไป อันนี้เป็นส่วนปัญญาส่วน เมื่อมีปัญญาอย่างนี้ก็จะมีการเว้น เรียกว่าสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ เว้นเลยว่าไอ้กรรมชั่วทางกาย กรรมชั่วทางวาจาเนี่ยมันเกิดด้วยโลภะโทสะ ต้องเว้น กรรมชั่วทางกายทางวาจา7อย่างนะทางกาย3ทางวาจา อีก4ถ้า จะเลี้ยงชีวิต คือมีข้าวมีน้ำมาเลี้ยงชีวิตเนี่ย จะต้อง เลี้ยงชีวิตด้วย การเว้นจากทุจริตทั้ง7เรียกว่าสัมมาอาชีวะ